สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ค่ะ Juvelook นะคะ ซึ่งเป็น hybrid filler จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ก็คือช่วยในเรื่องของการเติมเต็ม แล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ด้วยค่ะ โดยที่ตัวผลิตภัณฑ์นะคะจะมีทั้ง เอช เอ แล้วก็มีทั้งตัว พี ซี แอล ตัว พี ซี แอล เนี่ยจะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้เมื่อเราเติมริ้วรอยร่องลึกไปแล้วนะคะ ใบหน้าจะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ หลังจากที่ริ้วรอยร่องลึกตื้นขึ้น จะเกิดการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเพิ่มเข้ามาทำให้หน้าของคนไข้เนี่ยดูขาวดูใสแล้วก็มีไฟโบรบลาสต์หน้าก็จะดูเด็กแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ขึ้นค่ะ เราสามารถใช้ฉีด Juvelook บริเวณใดได้บ้างนะคะ เป็นคำถามที่หลายๆคนสงสัยค่ะ ฉีดเติมขมับใต้ตาหน้าแก้มร่องแก้มร่องน้ำหมากแก้มตอบเติมได้หมดเลยนะคะ ทั่วใบหน้า คนไข้ก็จะมีใบหน้าที่ดูอิ่ม ดูเต็มดูเป็นธรรมชาติค่ะ จะมาสอนดูผลิตภัณฑ์ Juvelook นะคะ ผลิตภัณฑ์ของแท้ปลอดภัยได้มาตรฐานผ่านอย.ค่ะ นี่นะคะ เปิดกล่องใหญ่ออกมานะคะ ข้างในกล่องใหญ่จะมีด้วยกัน สิบ กล่องเล็กนะคะ แล้วเราก็จะดูกล่องเล็กค่ะ ตัวผลิตภัณฑ์กล่องเล็กนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ จะมีเลขอย.อยู่ด้านนี้นะคะ โดยที่ตัวผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นตัว พี แอล เอ ค่ะ แล้วก็เป็นตัว เอช เอ นะคะ ซึ่งเจ้าตัว เอช เอ จะช่วยในเรื่องของการเติมเต็มค่ะ แล้วก็ในตัว พี แอล เอ นะคะ จะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนค่ะ เห็นไหมคะว่ากลไกการสร้างคอลลาเจนถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็เป็นเทรนด์ beauty ปีนี้ที่ไม่ตกเทรนด์ไม่เอาแน่นอนนะคะ เพราะว่าจะได้ทั้งการเติมเต็ม แล้วก็ได้ในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนไปพร้อมๆกันค่ะ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าฉีดโดยแพทย์ที่มีประสบการณ์ แล้วก็มีความชำนาญในเรื่องของการฉีด biostimulator แล้วก็ปรับโครงสร้างหน้าบอกเลยว่าคนไข้มีใบหน้าที่สวยอ่อนเยาว์แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติจากกลไกการสร้างคอลลาเจน แล้วก็กลไกการเติมเต็มไปพร้อมๆกันค่ะ